ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ประตูน้ำนะคะ ด้านนี้ก็กำลังจะสร้างรถไฟใต้ดินนะคะด้านตรงข้ามของเรานะคะก็คือห้างแพลตตินัมแฟชั่นมอลล์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ มาดู City Complex ก็คือประตูน้ำ ที่ตลาดการค้าส่งเสื้อผ้าที่ใหญ่เป็นอันดับต้นของประเทศไทยนะคะศูนย์รวมแฟชั่นนานาชาติโรงงานผู้ผลิตทั่วประเทศส่งออกนะคะซึ่งจะอยู่ในซอยนี้ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปอัปเดตกันดีกว่าว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่มันเป็นยังไงบ้างนะคะด้านหน้าก็มีเปิดแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังมีเปิดปะปายนะคะ ถนนนี้นะคะรถสามารถที่จะเข้ามาได้โดยที่เวลาเข้ามานะคะก็จะสามารถที่จะเลี้ยว เข้าตึก City Complex ได้ ตรงนี้ยังปิดอยู่นะคะแต่การเดินเดินเช้าๆก็ดีนะคะอากาศดีแถม ไม่ ไม่ผู้คนไม่เยอะนะคะ แต่เขาบอกว่า บางร้านเขาจะใช้แต่เงินสดเดี๋ยวเราขอแวะ เอ ที เอ็ม แถวนี้กดเงินก่อนนะคะอันนี้ก็ยังเปิดไม่เยอะนะคะนี่ก็เริ่มเปิดกันละนี่เห็นไหมเสื้อยืดนี่ตัวละร้อยเดียวเองนี่ร้อยห้าสิบนะคะ ก็ลองเปรียบเทียบดูใน Shopee อะไรกันนะคะอันนี้เสื้อเด็กหรือเสื้อคนโตเนี่ยทำไมมันตัวเล็กจังเลยนี่ก็น่ารักดีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เบิกเงินก่อนเลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะใน City Complex นะคะมีตู้ เอ ที เอ็ม ของไทยพาณิชย์กรุงเทพและกสิกรนะคะ K-Bank นะคะในนี้ก็มีคนคนขาย ของอีกเยอะเลย แต่แต่ว่าบางร้านก็ยังไม่เปิดนะคะร้านยังปิดอยู่ กรุงทองพลาซ่ายังไม่เปิดนะคะจะเปิดตอนแปดโมงเช้านะคะตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งเนี่ยในซอยก็ยังเปิดเรียบร้อยแล้ว มาซื้อหากันได้ค่ะโอ้นี่ชุดคิตตี้ น่ารักเชียว อันนี้เขาจะขายแบบสามตัวนะคะถ้าตัวเดียวก็จะแพงหน่อยแต่ถ้าสามตัวก็จะถูกนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในเนี่ยตามตอกเนี่ยก็จะมีของขายเยอะแยะเลย นี่ด้านขวามือนี่ก็มี ของขายมากมายนะคะ นี่ก็จะมีตัวละร้อยนี่ก็เริ่มตั้งแผงตั้งร้านกันละอันนี้เขามีโปรโมชั่นนี่แปดสิบบาทหรือว่าร้อยหนึ่งเนี่ยเราก็มาเลือกสรรกันได้นะคะถ้าเรามาซื้อที่นี่นะคะเราก็สามารถที่จะเลือกผ้าเลือกอะไรได้ง่ายกว่าแต่ถ้าเราซื้อใน Shopee หรือว่า Lazada มันก็อาจจะเลือกไม่ได้แต่ว่ามันก็อาจจะราคาถูกกว่านี้นะคะ ดูกันโอ้ในตอกนี้นี่ ซอยนี้นะคะชื่อซอยมารวยพลาซ่าโอ้หน้าปากซอยเขาก็มีขายเป็นกางเกงช้างนะคะ นี่สามตัวส่งถ้าส่งนี่ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะส่งตัวละเก้าสิบบาทกางเกงมวยก็มีนะคะตัวเล็กตัวใหญ่และนี่ก็กางเกงเจเจนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นของสำหรับดูแล้วไฮโซโอ้โหนะคะ ข้างในก็มีเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ มีชุดเดรสด้วยนะคะโอ้ข้างในนี่ก็เป็นจะเป็นมารวยพลาซ่านะคะ ก็เจ็ดโมงครึ่งก็เปิดละ ขายนี่ก็ขายชุดนอนเนาะ ชุดนอนชุดเท่าไหร่คะแบบนี้ค่ะ อันนี้ร้อยหกต้องสามตัวไหม สามตัวถ้าตัวเดียวตัวเท่าไหร่จ๊ะ อ่ะถ้าตัวเดียวสองร้อยนะสามตัวก็ตัวละร้อยหกสิบนะคะแล้วก็ต้องซื้อเป็น ต้องซื้อเป็นเอ่อ เหมือนขายส่งนะคะสามชุด นะคะ นี่ก็อุ้ยใส่ไปวัดได้นะคะแบบนี้ใส่ไปวัดได้ไหม อ๋อก็บางนิดนึงนะคะโห เข้ามาซอยมารวยนี่ของขายเยอะเลยนะคะขายเยอะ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  เยอะมากโอเค ตามตอกนู้นอันนี้ก็เสื้อในอันนี้ก็เสื้อคุณนายนะคะอ่า ไปดูไปดูโน่นยาวไปตอกนู้นอ่ะเดี๋ยวซื้อเช้าเช้าก็พอมีแต่ไม่เยอะนะคะดีมากเลย ได้เลือกนะคะ ถ้ามาสายๆคนน่าจะเยอะเดี๋ยวแต่เรามาเช้าๆพามาดูบรรยากาศก่อนนะคะโหนี่ ก็ขายกันยังมีขายเยอะแยะเลยนะคะไม่ได้มาเดินนานแล้วอ่ะ นี่เสื้อโปรดของเราเสื้อไปวัดนะคะสีขาว มากมายเลยโอ้นี่ใครชอบแบบหลุยนี่อันนี้ก็เต็มหมดเลยนะคะ เราก็ต้องดูเสื้อไปวัด วัยนี้ละ นะคะโอ้นี่ก็น่ารักใส่กับยีนนะคะไม่ธรรมดาด้วย นี่นะคะ สวยมากเหมือนกันนะเราก็สามารถจับเนื้อผ้าได้โอ้ยมีแม่ค้านะคะมาไลฟ์สดขายด้วยนะคะนี่นะคะแล้วด้านนี้ก็มีโอ้โหร้านนี้น่ารัก ดูสวยอ่ามีคนมาขายแกงไตปลาท่านนี้ก็ทะลุออกมาอีกได้นะคะ โอ้ยไปไกลออกจากมารวยการ์เด้นมาทางซอกฝั่งโน้นนะคะก็มีร้านค้าอีกนะคะแล้วก็มี อาหารการกินมีผลไม้มาขายนะคะนี่ก็โอ้โหร้านก็เยอะเลย ไปเข้าไปข้างในนู่นอีกอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในโอ้ นี่ก็กางเกงยีนนะคะในซอยต่างๆนะคะซอยที่หนึ่งนี่ซอยที่หนึ่งเราก็สามารถเข้าไปดูข้างในได้นะคะเริ่มต้นการเริ่มต้นน่าจะเริ่มต้นจากซอยที่หนึ่งเลยสินค้าก็จะมีให้เราเลือกหลากหลายนี่ก็เป็นเสื้อในเห็นไหมถ้าตัวเดียวร้อยห้าสิบถ้าสามตัวเนี่ยแค่สามร้อยหกสิบแต่ตัวเนี้ยตัวแปดสิบเลยนะ ก็สามารถซื้อได้ลดราคาลงมานี่กางเกงช้างนี่เห็นไหมกางเกงช้างตัวละหกสิบตัวละเจ็ดสิบนะคะนี่กางเกงเด็กเนาะ ก็มาซื้อดูมาจับเนื้อผ้าได้ด้วยนี่เราก็จับเนื้อผ้าว่าเราชอบเปล่า นะคะ นี่เราก็มาดูลักษณะดูแบบได้นะคะ อ่าเคเกงช้างอันนี้ซอยเพิ่มทรัพย์สองนะคะจะขายชุดนอนเข้าไปในซอยเยอะเลย แต่เข้าไม่ไหวนะคะ เดินไม่ไหวอันนี้ก็เพิ่มทรัพย์ซอยสามนะคะก็มีชุด อ่าด้านหน้าขายส่งเก้าสิบห้าบาทเองชุดก็น่ารักดีเนาะ เนี่ยได้จับเนื้อผ้าได้ด้วยนะมีหลายแบบเลย หลายแบบเลยค่ะ ด้านส่วนด้านฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็จะมีซอย อันนี้เป็นกำลังเดี่ยวพลาซ่า ก็ให้เช่าที่ถูกๆนะคะ ก็มีเบอร์โทรด้วยอยู่ด้านบนนะคะ และด้านในซอยก็มีขายสามารถเข้าไปดูเลือกได้นะคะ นี่ นี่ด้านนี้ก็มีขายเสื้อ นี่น้องก็บอกว่าถามได้นะ จะได้อะไรก็ดูได้นะคะ นี่ค่ะ ไทยแลนด์
ได้เลือกได้
ในซอยต่างๆ อันนี้ซอยศาลพระภูมิซอยที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีเอาเข้าไปดูซอยนี้ โอ้ ลึกยาวเข้าไปยาวเลยนะคะ ยาวมากเลย ยาวมากๆ นี่ โอ้ ชุดสวย ใส่น่ารักเชียว ยาวมากเลย ยาวเข้าไปข้างในข้างในนู้นเลย โอ้โห ไปไกล โอ้ นี่ชุดเหมาะกับเราแบบไปวัดเนี่ย เหมาะกับเรา นี่ก็เหมาะกับเราไปวัด อะไรที่ไปวัดนี่ต้องเหมาะกับเรามากเลย โอ้ นี่ก็ยาวแล้วก็จะสามารถเดินทะลุออกมานี่ค่ะอะซอยเดียวกันนะคะ กับ ซอยเดียวกันนะคะ กับซอยฝั่งนู้นอะไรนะพูนซับพลาซ่านะคะโอ้นี่ชุดเสือน่ารักเชียวใครที่อยากได้ชุดเซ็กซี่นะคะ ก็มีนี่ซอยเพิ่มทรัพย์ซอยหกนะคะ นี่ก็มีเจนเทอร์วูแมนนะคะ เข้าไปข้างในนี่โอ้โหไปอีกมีเสื้อผ้าสวยๆเยอะเลยค่ะนะคะเดินไม่ไหวแล้วซอยนี้มาเดินซอยกลางนี่เขาก็เอาเสื้อผ้ามาส่งกันแต่เช้าเลยนะโหมากันเป็นหอบนะคะลูกชิ้นทอดก็มีขายนี่ซอยนี้ก็มีนะคะโอเค ถือว่าคึกคักอยู่นะคะ นี่เสื้อผ้าผู้ชายนะคะใครหิวก็มีน้ำหลายชนิดเลยเนาะมีทั้งน้ำสมุนไพรน้ำอะไรนะแก้วเท่าไหร่คะพี่
ยี่สิบห้ากับสามสิบ
ยี่ห้ากับสามสิบมีแก้วใหญ่โตนะคะ ไม่ได้เล็กๆเลยดูฝ่ามือนะคะใหญ่โตนะอ่าด้านนี้ก็เป็นชุดเดทชุดแสกอันนี้เขาก็กำลังเลือกกัน อันนี้มีล็อกว่างให้เช่าด้วยซอยนิวเทนนะคะ โอ้อันนี้ก็เสื้อก็สวยน่ารักนะ ด้านขวามือเนี่ยโอ้โหนี่ก็เป็นชุดต่างๆนะคะ ชุดต่างๆ ชุดต่างๆ นี่ก็เป็นชุดเด็กนะคะ ชุดเด็กต่างๆนะคะ น่ารัก นี่เป็นแบบมีเยอะแยะก็ยังถือว่า ถือว่าดีนะคะ ยังคึกคักอยู่นะนี่มีกางเกงนี่กางเกงออกกำลังกายแบบที่เราชอบก็มีนะคะ สามารถเลือกได้นี่มาเลือกนี่เราก็จับเนื้อผ้าได้ด้วยว่า เนื้อผ้าเป็นแบบไหนนะคะนะคะ มีราคาส่งเขาก็เขียนบอกกันนะร้านบางร้านเขาก็รับเฉพาะเงินสดนะคะเขาก็จะเขียนบอกไว้นะคะแล้วก็รับโอนก็มี นี่ก็มีร้านของเล่นกันของพวกมัดผมอะไรต่างๆ อันนี้ก็ของเล่นนะคะ มีน้องๆก็มาขายด้วยนะคะ นี่ก็ร้านเสื้อเชิ้ตทำเอง โอ้ข้างในนี่ของอีกเยอะเลย เป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับผมชุดไทย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ขาย พวกกระเป๋าหรือว่าเก้าอี้แล้วก็เป็นพวกนี่ ที่เราจะสามารถเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้านะมีหมดเลย ด้านนี้ก็เป็นกระเป๋ากระเป๋าช้าง นี่ก็เป็นของที่เอาไปเป็นที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ นี่เราก็เดินทะลุออกมาแล้วนะคะนี่ เห็นภาพกันแล้วนะคะว่านี่ใน ตลาดยามเช้า ของประตูน้ำนะคะ แล้วก็เดินออกมานี่เดินออกมานี่ก็มีกางเกงนะคะ โอเค ยามเช้านะคะนี่นี่มีกางเกงยีนหนึ่งร้อยด้วยนะคะจนมาถึง อาคารใบหยกเลยนี่อาคารใบหยกหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดนี่ในซอยนี้ก็มีอีกนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดเช้าอีกแห่งหนึ่งก็คือ ตลาดเช้าหน้าใบหยกสองนะคะว่าราคา จะ สูสีหรือว่าจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าที่นี่ที่ด้านหลังของเราเนี่ยเขาก็จะคิด สามตัวนะคะที่นู่นเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันส่วนนี้บนใบหยกก็ยังมีขายอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ มีค่าผ่านทางเข้าสามสิบบาทถ้ารถจะมายกเว้นว่าลูกค้าใบหยกหนึ่งที่มีบัตรแล้วก็มีอาหารขายนี่ก็เป็นทาง ด้านหน้าโรงแรมอินทราและนี่ก็ยังมีของขายเยอะแยะเลยนะคะมีหลายชนิดเลยอันนี้เป็นตลาดเช้านะคะซึ่งเขาจะเจ็ดโมงแปดโมงก็น่าจะหมดแล้วนะคะตอนนี้เจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงละแล้วก็จะเริ่มเก็บละยามยามเช้า อ่าก็มีสองอยู่นู่นนะคะใบหยกสอง แล้วก็มีตลาดหน้ามีตลาดยามเช้าก็จะมีโซนตลาดเช้านะคะใบหยกนะคะ โซน A นะคะนี่ ก็คือซอยกสิกรนะคะเขาก็จะมีเขียนว่าห้าโมงครึ่งถึงเก้าโมงนี่ค่ะ เขาจะมีบอกเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าโซนนู้นจะใช่โซน B ไหม โซน A อันนี้จะเป็นตลาดเช้านะคะอยู่ถึงเก้าโมงเท่านั้นนะคะ อันนี้โซน B โซน B มันอยู่ตรงไหนคะ
ตัวบีอยู่ตรงไหนบีโซน
อะไรนะคะ โซนด้านแม่ค้าก็เราบอกว่าไม่มั่นใจนะคะก็แต่เรารู้ว่าตรงนี้โซน A โซน A ทั้งหมดนะคะโซน B ก็คงประมาณนู้นแหละ นั่นก็ตึกใบหยกสกายนะคะและนี่ก็ตลาดโซน A ของเขานะคะ เขาก็จะมาเป็นเต็นท์นะคะแต่เมื่อวานนี้เรา มันก็จะมีเต็นท์เหมือนกันเมื่อวานนี้กลางคืนห้าโมงถึงเที่ยงคืนตรงนี้ก็มีเต็นท์ เป็นเต็นท์ที่แบบว่าคล้ายๆกันแต่ว่าสินค้าจะคนละแบบนะคะนี่ โอเคอันนี้โอ้ก็ใหญ่โตเหมือนกันนะ ดีลดราคาสองร้อยห้าสิบดีอะแต่ว่าเราลองเทียบแล้วเสียดายไม่ได้อยากจะได้อยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปดีกว่าร้านนี้ก็เป็นเสื้ออันนี้ก็มีเสื้อในนะคะเสื้อซับใน ก็จะมีเป็นเสื้อผ้าหลายแบบอันนี้เป็นชุดกระโปรง น่ารักสวยงาม คนนักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ เช้านักท่องเที่ยวไม่น่าไม่น่าเชื่อว่านักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอ่าจนถึงหน้าใบหยกสองแล้วนะคะ ด้านนู้นก็มีอีกอันนี้ก็ตัวละร้อยก็มีนะคะดูตรงนี้เนี่ยเขาจะมีสองซอยให้เราเดินนะคะซอยนี้โซน A เนี่ยซอยนี้แล้วก็อีกซอยหนึ่งก็คือซอยนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีอีกหน่อยหนึ่งด้วยค่ะให้เรามาเดินดูได้นะคะ สวยดีนะคะ ไม่ต้องให้เยอะ